ว่าจะมีอยู่
นี่นะครับผมจะพาไปนี่ ลุงนายจะพาไปนะครับนะนี่ ชุดนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ลุงกำลังฟอร์มขึ้นมาเลย นะครับ สวยๆเลยนะครับ
นี่ก็ลูกมัน
นี่นะครับ ฟอร์มเลยนะครับเนี่ยชุดเล็ก
เล็กลูกมัน
โอ้นี่ชุดเล็กเลยนะครับเนี่ยโอ้ลุงฟอร์มไม่บานเลย
นี่ตัวเมีย
นี่นะครับนะลุงแดงพาชมเลยนะครับ
ตัวเมียไว้ทำสายอีกเนี่ยเยอะแยะ
นี่นะครับก็ขออนุญาตลงแล้วนะครับนะขอถ่ายทำหน่อยโอ้สวยๆนั่นเลยลุง อันนี้รอรอลอกใช่ไหมครับลุง
เฮ้ยตัวเมีย
อ๋อนี่ตัวเมียอ๋อนี่ฟอร์มฟอร์มตัวเมียนะครับ อ่านี่นะครับไปไปไปเลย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 เดินเดินขอดูตรงนี้ สวยๆเลยนะครับนี่เลยนี่นะครับ วันนี้ลุงก็พามาดูนะครับ
โอ้โหเอาไปเยอะ
เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับนะที่ลุงเก็บไว้ในบ้านนะครับนะปลาที่ฟอร์มไปแล้ว
เดี๋ยวเอาเลย
นี่นะครับนะโอ้
ตัว
สวยๆเลย
เล็กๆเพิ่ง
นี่ครับนี่อันนี้ปลา
นี่ประมาณสี่เดือนลุงเดือน
ที่นี่ประมาณกี่เดือนครับลุง
นะก็คอก
เอาข้างนอกนะ
ก็คอกนั้นสองเดือนเนี่ยเราขึ้นมาไว้ห้าตัวมันกัดก็กัดกันหมด
อ๋อนี่ครับลุงบอกประมาณลุงบอกประมาณสองเดือนนะครับนะ อ๋อเราเราต้องเอาฟอร์มก่อนใช่ไหมครับลุง
เออ
อืมนี่ครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ลุง เอาฟอร์มขึ้นมา
ตัวตัวนี้ก็ใกล้นะ
นะครับ นี่นะครับ
ตัวนี้ก็สวยนะ
นี่นะครับ นี่นะครับนี่ชุดนี้ก็สวยนะครับ
เนี่ยยังไม่ได้เอาขึ้นโหลเลยนะ
อ่า อ่านี่ชุดนี้ก็ถังเต็มลายธงชาติเลยนะเนี่ย
ที่ปลายยกเลยเพียบเลย
นี่นะครับ
ตัวนี้ก็
นี่ครับลุงเขาบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่ลุง
ตัวนี้ก็เริ่มสวยแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เอาขึ้นไงล้างหรอกต้องล้าง
ขึ้นเป็นฟอร์มได้นะครับ
เนี่ยเขาเอาไปเยอะแล้วเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ ลุงแบ่งให้ไปหลายๆคนนะครับนะ ปลาที่เล่นอยู่ใน กรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับนะ
ก็เริ่มพอก็ขาย
น่าจะมาจากออกจากลุงสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ นี่เลย วันนี้นะครับนะก็ นานๆลุงจะเปิดบ้านนะครับนะไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเข้ามานะเนี่ยน้อยมากเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับลุงแดง ต้องเรียกว่าอาจารย์แดงเลยนะครับ นี่
ยังไม่เต็ม
นี่นะครับลุงบอกยังไม่เต็มนะครับนะชุดนี้นี่นะครับ
นี่ตัว
รอฟอร์มขึ้นมาได้เลย นะครับ
อุ้ย
เอา
มา
นี่ครับ
ธงชาติกระโดดลงพื้นแล้ว
<laughs> ลุงบอกลงชาติกันแล้วพื้นแล้ว นี่ครับโอ้ฟอร์มกำลังเข้าเลยนะครับนี่
ลงเข้า
นี่นะครับ
ตัวนี้ก็สวยเนี่ย
ครับผม นี่นะครับลุงแดงบอกวันนี้สวยนะครับเนี่ยขอได้เลย นี่นะครับฟอร์มกำลังเข้าฟอร์มอะไรแบบนี้
สีอย่างเงี้ยนะพอขึ้นไปเป็นน้ำเงินเลยนะ
อ๋อนี่ครับลุงบอกเลยครับขึ้นฟอร์มได้เลยนะครับ
เนี่ย มันเป็นอย่างเนี้ยแหละพอพองพองแล้วเป็นสีสีน้ำเงินหมดตาที่แตกนะ
นี่นะครับนะลุงเขาการันตีเลยครับว่าขึ้นฟอร์มสวยแน่นอนตอนนี้
นี่ก็รอเต็ม
อันนี้รอเต็มใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อมันจะลอกไปเองครับลุงใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อมันจะลอกไปเรื่อยๆครับผมนะครับ
เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยเริ่มเริ่มอ่อนๆว่าตกใจเริ่มไล่นะ
อืม อ๋อนี่ครับลุงบอกกำลังไล่ไล่เลย
อืมมันกำลังไล่สี
อ๋อแล้วถึงเวลาเขาจะลอกออกเป็นสีฟ้าหมดใช่ไหมครับลุง
มันไล่ขึ้นมาเป็นเรื่อย
อ๋อไล่ไล่จากหางขึ้นมาครับลุงใช่ไหมครับลุงอืม
ๆเออ
ครับงานนี้ลุงเปิดบ้านเลยนะ หนึ่งวัน
มันเลยเหรอ เจ้าหมูก็พอบ้างไปทำอย่างอื่นต่อ
<laughs> ก็ต้องขอขอบคุณมากครับลุง
เดี๋ยวว่า หน้ากาก
นี่ครับ
เนี่ยเขาซื้อมากันเยอะเนี่ยเลยยังไม่ได้ถ่ายน้ำเลยนะ
อื นี่นะครับนะ ท่านใดสนใจครับทักหาลุงได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไปให้เลย
นี่พอปลาไปปลาเลยขี้เกียจ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไปให้นะครับ
ยังไม่ได้เพาะเลย เกียจเพาะเลย
อ๋อได้เข้าไปโอ้ยตัว
ตัวเมียใหญ่ไหม
นี่ครับลุงที่คอฟคอฟนะครับนะ
เปิดเลยอะลูก